ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต้องเป็นมัสคูลินเป็นผู้นำห้ามทำตัวตกต่ำปัจจัยภายนอกช่างแม่งโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆในภาษาช่องครูตี๋ก็จะเรียกว่าการรักษาทรงไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงจะทำอะไรกับเราจะนอกใจเราไปนอนกับผู้ชายคนอื่นแล้วไม่ว่าจะบอกเราไม่บอกเราหรือเรารู้เองก็ตามแต่ รักษาทรงไว้อย่าทำตัวน่าสมเพชแล้วผลดีทุกอย่างจะกลับมาสู่ตัวเราเราฝึกจิตใจที่เข้มแข็ง ผู้หญิงเคารพในภาพจำของเราแม้จะมีตัวเลือกที่ดีกว่าแล้วแต่วันข้างหน้าก็จะกลับมาซีราบกับเราแล้วเราจะมีอำนาจการต่อรองที่มากกว่า การที่เราทำตัวน่าสมเพชทำตัวไม่มีอะไรจะเสียอันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครูตี๋ยกตัวอย่างทำไมต้องรักษาทรง ในแง่ของเศรษฐกิจและการทำธุรกิจคือ ลองนึกภาพดูนะว่า เรากำลังจะทำธุรกิจกับคนนู้นคนนี้เนี่ยเรามีนู่นนี่นั่นหลายอย่างเนี่ย แต่เราทำตัวน่าสมเพชเราทำตัวไม่มีเงินเราทำตัวขาดแคลนเราทำตัวหิวเงินเขี้ยวลากดิน คู่ค้าของเราที่เราเคยแบบว่าเครดิตของเขา3เดือน2เดือน5เดือนหรือเครดิตเขา5บิล10บิลคนค้าขายจะรู้ดี ก็จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เริ่มสั่นคลอนในความเชื่อใจเรา และเมื่อสั่นคลอนในความเชื่อใจเราเขารู้สึกว่าช่วงนี้หมุนไม่ค่อยทันนะจริงๆมันก็หมุนตามปกติแหละให้ติด2บิลให้ติดบิลเดียวแล้วก็ไม่ให้ติดเลย จากตอนแรกที่วิกฤตไม่เข้าวิกฤตเข้ามาอันเดียวอันเดียว แต่เราไม่รักษาทรง จนวิกฤตอันที่2เข้ามาเฮ้ยเงินหมุนน้อยลงพอเงินหมุนน้อยลงเงินเราไม่มีจะจ่าย ให้กับอีกเจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งขาดความน่าเชื่อถือก็เริ่มไม่ให้เรา ไม่มีเงินจ่ายลูกน้องไม่มีเงินจ่ายสินค้าไม่มีของขาย ไม่มีอะไรสักอย่างเลยมันพังเพราะแค่ฟังให้ดีนะไม่รักษาทรง เก็ตนะมันจะพังเป็นลูกโซ่แต่การที่เรารักษาทรงเจอวิกฤตอันแรกมาทุกอย่างกูทำตามปกติมันก็ยังรันของมันได้ตามปกติก็ทำต่อไปลุยต่อไปจนเราเริ่มตั้งหลักได้วิกฤตนั้นก็จะหายไปแต่ถ้าตั้งหลักไม่ได้รักษาทรงไม่ได้ มันจะพังเป็นลูกโซ่ไปคนที่ทำธุรกิจจะรู้เรื่องนี้ดีและที่สำคัญ ต่อให้คนที่ยังไม่ทำธุรกิจครูตี๋จะจี้ให้เห็นนะ แล้วเดี๋ยวจะวนกลับมาเรื่องความรักและการจับคู่ ให้นึกภาพนะว่าเรา เริ่มยืมเงินไม่คืนเพื่อน แล้วเริ่มทำหน้าตาตื่นตระหนกตกใจไปกู้นู่นนี่นั่นเพิ่มกู้ไม่ได้คนไม่ให้ไม่ให้ยืมนู่นนี่นั่น ทีนี้เละเทะกันไปใหญ่เห็นไหม มันจะเป็นลูกโซ่แบบนี้แล้ววนเข้ากับความรักชัดเจนเลยคือ สมมุติว่าเป็นเรื่องการเงินก่อน ผู้หญิงเป็นการเงินไม่ค่อยดีเราทำหน้าซิดๆไปแล้ว เฮ้ยผู้หญิงรู้แล้วผู้ชายคนนี้เริ่มไม่มั่นคง ไอพี่คนนั้นที่ฉันคุยไว้ทำไงดีวะไปสานต่อเขาดีไหม จากไอพี่คนนั้นแม่งจะลามเป็นมือที่3จากการแค่เราไม่รักษาทรงพูดเพิ่มเติมอีก และถ้ามันไปจนถึงว่ามีผู้ชายคนอื่นเข้ามาหยอดเฮ้ยเชี่ยผู้หญิงเริ่มสนใจว่ะ ไม่รักษาทรงจะเป็นการยืนยันให้ผู้หญิงรู้เลยว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้อ่อนแอจริงๆนี่ว่ะฉันเลือกถูกแล้วที่ฉันเริ่มคุยกับคนนี้ เห็นการไม่รักษาทรงไหมเห็นการที่เราไม่เคารพตัวเองและไม่มีจุดยืนไหม แล้วเอาผู้หญิงเป็นที่ตั้งเป็นความสุขในชีวิตของเรา และไอ้สิ่งนี้เองเนี่ย มันจะทำให้เราเสียผู้หญิงไป เราไล่ตามผู้หญิงแล้วบอกว่ารอผู้หญิงได้ให้อภัยผู้หญิงที่ผู้หญิงนอกใจนอกกายเรา เป็นการยืนยันว่าใช่ไอ้นี่แม่งเบต้าว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่อัลฟาว่ะกูก็ไปเอาอัลฟาก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มีสำรองแล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยกลับมาทีหลังฉันไปเอาคนนู้นก่อนเพราะคนนั้นไม่รอฉัน บางทีคนนั้นที่ไม่รอเราอะไม่รอผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้เวลสูงกว่าเราเลยแค่เท่าเท่ากันกับเราแต่รู้แน่ว่ายังไงเราก็รอ ผู้หญิงก็เลยไม่มีความเสี่ยงนี่หว่างั้นกูทดลองคนนั้น กูเก็บผู้ชายไว้2คน กำไรชีวิต สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากเท่านี้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น รักษาทรงไว้ อย่าทำตัวน่าสมเพชต่อหน้าผู้หญิงเด็ดขาดความเคารพมันจะหายไปและเมื่อความเคารพจากผู้หญิงหายไปความเคารพในตัวเราเองก็ยิ่งย้ำเตือนว่ามันหายไป และทีนี้เราจะกลายเป็นผู้แพ้เป็น loser อย่างสมบูรณ์ แล้วกว่าจะขุดขึ้นมาได้จากไอ้ loser เนี่ย บอกเลยว่าแม่งหนักหน่วงเพราะเราจะวน loop ขาดความมั่นใจผู้หญิงไม่เอาก็ยิ่งขาดความมั่นใจผู้หญิงยิ่งไม่สนใจกูก็ยิ่งขาดความมั่นใจ มันชิบหายลงไปจนสุดอะ กว่าเราจะนึกได้แล้วก็เสียทุกอย่างไปแล้วจะกู้คืนต้นทุนมันสูงกว่ากันเยอะ ลุยกันต่อไป